เอาตุ๊กตาหมีค่ะ
เอาตุ๊กตาหมีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Total and d i c a g i l a Shop ค่ะ สาขาบางพลีสาขาใหม่ล่าสุดกิ๊บเลยนะคะ และวันนี้ค่ะกิ๊กมีเกมให้ลูกค้านะคะ ได้ร่วมสนุกด้วย นี่เลยค่ะเกมนี้ค่ะ เกม Word Search นะคะ ตามหาคำศัพท์ของ d i c a g i l a and Total ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาผู้ร่วมสนุกกันดีกว่าค่ะ Word Search หาคำศัพท์ค่ะ นี่นะคะ คือมันจะมีตัวอักษรนะคะ ตัวพยัญชนะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่มันจะมีคำแฝงอยู่ข้างใน หนูจะจับเวลาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 3 นาที 3 นาทีนะคะ ให้คุณพี่หาคำทั้งหมดตรงนี้ ว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วเอาปากกามาวงค่ะ 3 2 1 ไปค่ะ จับเวลาค่ะ อลังการ มีเสื้อหนึ่งตัว อันนี้นะคะเป็น สมุดโน้ต เป็นหนังอย่างดี นี่โรงงานเดียวกับค่ายกระเป๋าหนังดังเลยนะ จริง นี่เรื่องจริงนะ เรื่องจริง แล้วก็ มีหมวกแก๊ปโททอลนะคะ แล้วก็ มีแก้วน้ำ แก้วน้ำนี่เลิศมาก มูลค่าประมาณ 300-400 เลย อันนี้เป็นสินค้านำเข้าค่ะดีคากีร่าสวยงาม ได้ชุดใหญ่แบบนี้ไปเลยจ้าโอเค ขอบคุณค่ะ ง่ายหรือยากครับ ยากครับ นี่ตอบตรงๆเลยเหรอ ตรงๆเลยก็ยากนิดนึงเนอะโอเค ไม่เป็นไร แต่ว่าก็ทำได้ครบทุกคำนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่มอบของรางวัลให้นะคะ มาเลยค่ะ พี่ขออนุญาตนิดนึงนะ ถือไว้ลูก 3 นาที เริ่มค่ะ ตึ๊ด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 
โอ้โห จัดเต็มเลยลูก ได้ตุ๊กตาหมีได้เสื้อ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเอาเลยคะ
เอาตุ๊กตาหมีค่ะ
เอาตุ๊กตาหมีอะไรให้เลือกทั้งกระเป๋าเลยกับตุ๊กตาหมีจะเอาอะไร
เอาตุ๊กตาหมีค่ะ
โอ้ย น้องใจดีบอกว่าหนูไม่เอาทั้งกระเป๋าค่ะพี่ของอย่างอื่นหนูไม่เอา หนูเอาแค่อะไรนะลูก
ตุ๊กตาหมีค่ะ
จริงเหรอ ไม่แต่พี่ใจดีกว่าพี่ก็ให้ทั้งกระเป๋าอยู่ดีลูกเอาไปเลยนะคะขอบคุณค่ะ3 นาที word search หาคำศัพท์แผ่นนี้ไปค่ะ
เมื่อกี้สนุกสนานมาก ๆ เลยค่ะ ได้ผู้ร่วมสนุกเล่นเกมกันเยอะเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะสนุกกว่านี้มาเจอกันได้ที่นี่ค่ะ ฝากสาขาใหม่ของเราด้วยนะคะ Big C บางพลี Total and d i c a k i l a Shop ค่ะ ยังไงนะคะ ฝากทุกคนค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ ในช่องทางของดอกฟ้ากับช่างเบิ้มด้วยนะคะ จะเป็นช่องทางของ TikTok Facebook ค่ะนะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube ก็ได้ อย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและความสนุกสนานความฮาในเพจนี้นะคะ สวัสดีค่ะ